กราบ กราบ นมัสการกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
สาธุขออนุญาตนะครับ ก่อนจะทักทายกันเสียงได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินเจ้าค่ะชัดเจนค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เสียงพิธีกรรู้สึกจะเบาอ่ะพระอาจารย์ยังฟังลำบากเลยอันนี้เสียงพระอาจารย์เนี่ยชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ โยมเจ็บคอ
ชัดเจน <laughs>
โยมเจ็บคอค่ะ ไม่สบายค่ะ
โอเคครับงั้นขออนุญาตนะครับทักทายทุกท่าน วันนี้ต้องขออภัยขออนุญาตใช้พื้นที่ข้างทางในการบรรยายธรรมนะครับข้างทางในการบรรยายธรรม อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงลาเสียงแปลกๆหน่อยเพราะว่ากำลังจะเดินทาง เข้าพื้นที่แต่ยังเข้าไม่ถึงนะครับ ก็เลย คันจะไปกว่านี้ ในรถก็ไม่มีแสงสว่างนะครับก็เลยต้องมาจอดใช้แสงสว่างข้างทางนะครับใช้แสงสว่างจากไฟถนนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตนะครับนมัสการครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มี หลักธรรมมีข้อคิดง่ายๆมาฝากพวกเรา นะครับพระอาจารย์เห็นในข้อความของบางท่านนะครับ ผ่านโลกโซเชียล ซึ่ง ก็เลยไปเห็นคำกรหนึ่งไม่ใช่เห็นหรอกเคยคิดคำกรหนึ่งมาฝากโพสต์ ถึงพวกเราในวันที่พวกเรา เขาเรียกอะไรอยู่ในช่วงที่พวกเรากำลังวิกฤตช่วงนี้นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นใครบางคนเกลียดเรา ไม่ได้แปลว่าเราแย่ ใครบางคนดูถูกเรา ไม่ได้ว่าแปลว่าเราห่วย ใครบางคนไม่รักเรา ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีพอ ใครบางคนทิ้งเราไป ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า อย่าเอาการกระทำของใครมาเป็นมาตรฐานตัดสินตัวเอง เขามีสิทธิ์คิด เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สนใจ เราคือเรา ทุกอย่างที่เป็นเรา นั่นคือเราเป็นที่สุดแล้ว อย่าให้ใครมาลดทอนคุณค่าในตัวเราลงไป จำไว้นะครับทุกคน สั่งสอนอบรมตนเถิดความดีจะเกิดเป็นผล คนดีเกิดจากฝึกตนได้ยนดีงามตามมา ทุกท่านลองฟังทุกท่านลองคิดดูนะครับการสั่งสอนอบรมตนเถิดความดีจะเกิดเป็นผลนั่นหมายความว่า เราทำอะไรก็ได้ที่ตัวเรานั้นทำแล้วสบายใจทำแล้วเกิดมาเป็นดีไม่เดือดร้อนคนอื่นนั่นก็คือผลดีของตัวเรา แต่ถ้าทำแล้วเดือดร้อนคนอื่นก็อย่าได้ทำ อย่าเอาแค่ความสุขของเรา เอาความสุขของเราอย่างที่พระอาจารย์บอกสามสิ่งที่เราจะเป็นสุขก็คือเรา แล้วคนที่เรากระทำด้วย แล้วคนที่เห็นการกระทำเราด้วย ถ้าสามสิ่งมองเห็นทุกอย่างเป็นสุข นั่นแสดงว่าเราได้เป็นสุข แต่ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งขัดกันขึ้นมาเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าเราไม่พร้อมเสมอ ดังนั้นค่ำคืนนี้พระอาจารย์มีกำลังใจมาฝากทุกคนในยามค่ำคืน พระอาจารย์มีกำลังใจมาฝากทุกท่าน สิ่งแรกที่อยากจะบอก สิ่งแรกที่อยากจะกล่าว พวกเราลองคิดลองตึกลองตองดูนะครับ ในวันที่เราแย่ เราคิดว่าตัวเราแย่ คนอื่นจะมองเราว่าแย่แค่ไหน ถ้าเราคิดว่าเราแย่ แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเราไม่ได้แย่ ต่อให้เราแย่แค่ไหน มันก็มีข้อดีอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้เราบอกเราแย่ เราไม่ได้เดินทางไปที่นู่น เราไม่ได้เดินทางไปที่นี่ เราก็เอามาคิดในทางบวก เอ๊ะ เราไม่ได้เดินทาง นั่นแสดงว่าเรามีเวลาในการหยุดพัก เรามีเวลาในการสร้างบุญ เรามีเวลาได้การทำกรรมฐาน เรามีเวลาได้การเจริญจิตตภาวนาเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือมองคิดก็คือมองจุดที่เราหายไป ให้มันมีจุดบวกของเราให้ได้ มองดูว่าเอ๊ะวันนี้เราไม่มีข้าวที่จะกิน แต่เราก็ภูมิใจลองคิดว่าเรายังมีลมหายใจที่เราจะได้หาข้าว เรายังมีความรู้สึกที่ได้หิวข้าว เอาความลำบากมาแปลให้เป็นเชิงบวกของเราให้ได้ อย่าให้คำดูถูกของใครบางคนมาลดทอนคุณค่าในจิตใจของเรา อย่าให้คำดูถูกของใครบางคน มาบ่งจิตเราให้เราอย่างนี้ บอกพวกเราไว้ว่าอยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจำ อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจดจำ เราลองอยู่อย่างไรให้มีศักดิ์ศรี เราต้องการสิ่งใด สมมุติเราต้องการข้าว ถ้าจำไม่ผิดพระอาจารย์เคยบรรยายเรื่องหนึ่ง เมื่อเกิดครั้งที่ประเทศญี่ปุ่น เกิดสึนามิ คนญี่ปุ่นเกิดสึนามิ เกิดภัยพิบัติมากมาย มีคนต่างชาติส่งข้าวไปให้ชาวญี่ปุ่น แต่มีเด็กคนหนึ่งครับ เด็กคนหนึ่งที่ไปยืนเข้าแถวรอรับข้าวในที่สถานที่กักกันที่เขาแจกข้าว ทหารครับทหารอเมริกันเห็นเด็กคนนั้นครับ เห็นเด็กคนนั้นยืนรอที่จะรับข้าว ด้วยความที่สงสารด้วยความที่เป็นเด็กเดินหยิบเอาข้าวห่อหนึ่งนั้นกับน้ำหนึ่งขวดไปยื่นให้มอบให้เด็กคนนั้น เด็กคนนั้นกล่าวขอบคุณ3 ครั้งครับ กล่าวขอบคุณเสร็จเขาทำอย่างไรครับเขาเดินหยิบเอาข้าวที่เขาได้รับมากับน้ำที่เขาได้รับมาเดินไปวางไว้ ในที่ที่เป็นกองรวมเหมือนเดิมแล้วตนเองถอยกลับมาเข้าแถวในที่เดิม สร้างความฉงนใจให้กับทหารอเมริกันคนที่นำข้าวมาให้เป็นอย่างมาก เขาก็หันไปถามเด็กคนนั้นว่าทำอะไร ทำอย่างไร ทำไมท่านถึงเอาข้าวไปวางไว้ที่เดิม เด็กคนนั้นตอบทหารอเมริกันว่าไม่เป็นไรครับผมมาเข้าแถวทีหลัง คนข้างหน้ายังไม่ได้ทานคนข้างหน้ายังไม่ได้ของให้คนข้างหน้าตามคิวดีกว่า เพราะของนี้เป็นของส่วนรวม เขาตอบไปอย่างนั้น ทหารอเมริกันนึกได้ครับ ของนั้นเป็นของจริงสมดังเด็กคนนั้นว่า เที่ยวนี้ทหารอเมริกันไม่ยอมแพ้ทหารอเมริกันหยิบเป้ของตนเอง หยิบเอากล่องข้าวที่อยู่ในเป้ของตนเอง แล้วมอบให้เด็กน้อยคนนั้น เด็กน้อยคนนั้นทำเหมือนเดิมครับด้วยการกล่าวขอบคุณ3 ครั้ง แล้วเดิน รับข้าวออกไปแต่ก่อนจะรับข้าวนั้นทหารอเมริกันย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าข้าวที่ให้เด็กน้อยคนนี้นะครับข้าวที่ให้ไปเนี้ยเป็นของทหารอเมริกันเป็นของส่วนตัว ให้เด็กน้อยคนนี้ด้วยความเสน่หา เป็นสิทธิ์ของเด็กน้อยคนนั้นด้วยความชอบธรรม เด็กน้อยคนนั้น รับขอบคุณเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เด็กน้อยทำก็เหมือนเดิมครับ เดินหยิบเอาข้าวอันที่ตัวเองได้รับมานั้นไปวางไว้ที่กองกลางแล้วถอยกลับมาเข้าแถวคืนเหมือนเดิม สร้างความฉงนใจให้กับคนอื่นอีก ทหารอเมริกันเลยถามว่าแล้ว คุณเอาข้าวนั้นไปวางไว้ทำไม เด็กน้อยตอบมาทำให้ทหารอเมริกันอึ้งเด็กน้อยตอบว่าไม่เป็นไรครับผมทนได้ ผมขอเข้าคิวตามลำดับดีกว่าข้าวกองนั้นก็ถือว่าบริจาคให้คนที่อยู่ข้างหน้าตามลำดับคิวของเขา ทหารอเมริกันที่ได้ฟังแล้วอึ้งขึ้นมาบอกถึงว่าเด็กคนนี้ทำไมเป็นคนที่มีระเบียบเป็นคนที่มีวินัยเป็นอย่างมาก ทั้งที่สิทธิ์ของเขาควรจะได้ หันกลับมามองบ้านเราบางคนบางอย่างหันกลับมามองบ้านเราเป็นบางคนบางท่าน บางคนมีคนของมาแจกกลัวตนเองจะไม่ได้ต้องรีบยื้อแย่งกันออกมา ถามว่าถ้าเราไปยื้อแย่งเราไปรับของเขามาเนี่ยศักดิ์ศรีของเราหายไปไหม แต่เด็กน้อยคนนั้นทั้งที่เขามีสิทธิ์ที่จะได้รับเขามาเข้าคิวตามที่เขาจะได้ แต่สิ่งที่เขาทำก็คือเขารักษาลำดับเขามีระเบียบเขามีวินัยเขามีศักดิ์ศรีที่จะรอเขามีศักดิ์ศรีที่จะทำ นั่นแสดงว่าอยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่าดีให้มีคุณค่าในที่นี้หมายถึง เมื่อเด็กน้อยคนนั้นได้รับข้าวจากทหารที่เป็นของเขาโดยชอบธรรมเขาให้โดยส่วนตัวเจาะจงให้เด็กน้อยคนนี้ เขาก็ได้ทำความดีครับทำความดีคืออะไรได้การสละที่ส่วนของเขาเนี่ยไปไว้รวมในกองกลาง เขารอกินตามลำดับเขารอกินเขารอส่วนที่ได้ตามที่ตนเองได้ นั่นแสดงว่าดีให้มีคุณค่า และบ้าให้มีเหตุผล บ้าในที่นี้บ้าให้มีเหตุผลหมายถึงเด็กน้อยก็ต้องบ้าบ้าของเขาก็คือบ้าแบบดีเดือด บ้าในที่นี้หมายถึงอะไรใครก็บอกว่าเด็กน้อยคนนั้นโง่เด็กน้อยคนนั้นทำไมไม่รักตัวเองก่อน แต่เด็กน้อยคิดกลับไปถึงในข้อแรกกับข้อสองศักดิ์ศรีกับความดีของเขาคุณค่าของเขาถ้าเขารับมา เขาอาจจะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว เขายอมบ้าดีกว่าแต่บ้าด้วยเหตุผลของเขาเพราะเขาบ้าคิดว่าตัวเองตามลำดับคิวแล้วทำไม และสี่ครับทนให้มีเป้าหมาย ทนให้มีเป้าหมายในที่นี้หมายถึงอะไร ทนเพื่อถึงเวลาตามเราทนเพื่อให้ถึงโอกาสของเรา ทนเพื่อให้เราได้ฝึกตัวเราให้ได้ เด็กน้อยคนนั้นทนทนจนกว่าจะถึงตัวเอง ทนจนกว่าจะถึงตัวใครๆและทนจนกว่าจะให้คนอื่นได้เท่าไหร่ และสุดท้ายครับ ตาย ให้มีคนจำ นะครับ ตายให้มีคนจำ ตายให้มีคนจำในที่นี้หมายถึง ให้จำในทางที่ดีของเรา นะครับ ตายให้จำในที่ดีของเราไม่ใช่ตายไปแล้วคนต่างสมน้ำหน้า ตายแล้วคนไม่นึกเสียดายตายแล้วคนบอกว่าตายเสียดายก็ดี แต่ตายในที่นี้ตายให้มีคนจำจำในคุณงามความดีที่เราเคยทำเป็นที่กล่าวขวัญเป็นที่กล่าวถึงไว้ เรามีบุคคลที่เป็นต้นแบบเรามากมายเรามีบุคคลที่เป็นต้นบุญเรามากมายอยู่ที่ว่าเราจะเลือกจำอย่างไรอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อย่างไร พระอาจารย์ส่ง หัวข้อไปให้ในช่องแชทนี้นะครับแล้วก็ก๊อปเอาแล้วกันถ้าใครฟังไม่ทันแล้วจำไม่ได้ บางครั้งเสียงรถมันอาจจะรบกวน นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสิ่งที่พระอาจารย์บอกพวกเราก็คืออยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผลทนให้มีเป้าหมายและตายให้มีคนจดจำเอาคำห้าอย่างนี้ไปฝึกแล้วไปทำอยู่ดีบ้าทนและตายอยู่ดีบ้าทนและตาย เมื่อเราดีเมื่อเราอยู่ถ้าอยู่แล้วไม่ดีเราจะอยู่ทำไม ถ้าอยู่แล้วดี ใครก็อยากให้เราอยู่ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเจอ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเป็น บางคนบอกเราทำ การกระทำของเราอาจจะไม่ถูกใจของใครบางคน การกระทำของเราอาจจะไม่ถูกตาบางคน การกระทำของเราอาจจะไม่ถูกต้องกับคนบางคน แต่เราต้องเลือกว่าเราจะทำอย่างไร เหมือนกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นครับ พระอาจารย์เคยบอกพวกเราตั้งแต่ต้นแล้วว่า สองสิ่งที่พวกเราลองจำ สองสิ่งที่พวกเราลองนึก เราเคยเลือกเป้าหมาย เราเคยเลือกหนทางที่จะไป เราเคยเลือกทิศทางที่จะไป แล้วเราใช้อะไรในการไป ขออนุญาตนะครับ ถ้าเราจะต้องตัดสินใจสองอย่าง เราใช้อะไรตัดสินใจ ถ้าให้พวกเราเลือกระหว่างความถูกต้อง และความถูกใจ เราใช้อะไรตัดสินใจก่อน บางคนใช้ความถูกต้อง บางคนใช้ความถูกใจ สิ่งที่เราเกิดขึ้นในบ้านเราขออนุญาตยกตัวอย่าง สิ่งที่เกิดมาไม่นานเมื่อวานวันก่อนเกิดไฟไหม้ที่กิ่งแก้ว หลายสิ่งหลายอย่าง สอนให้เรารู้ สอนให้เราเลือก พระอาจารย์ขอยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติเราเป็นคนถือกุญแจรถดับเพลิงครับ เราเป็นคนถือกุญแจรถดับเพลิง รถดับเพลิงอยู่ในเรา แต่เราต้องได้รับคำสั่งจากหัวหน้าเราก่อนว่าเราจะต้องออกไปดับเพลิง ถามถ้าวันนั้นวันที่ระเบิดเกิดขึ้นเราเห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมีการระเบิด เราเป็นคนขับรถดับเพลิงเราจะออกไปไหม หรือเราจะต้องรอติดต่อหัวหน้าเราให้ได้ก่อน เห็นไหมครับ ลองถามตัวเรา เราจะคิด เราจะแยบยลกลับไป เราก็จะไปนึกถึงคลิปที่พระอาจารย์เคยเปิดให้ดูเด็กน้อยที่ทานขนมปัง หรือเด็กน้อยที่กำลังจะเลือกว่า หรือแม่ที่กำลังจะเลือกว่าจะเหลือลูกไว้ ลูกหญิงหรือลูกชาย เห็นไหมครับ มันก็จะย้อนกลับไปถามนั้น พระอาจารย์ก็เลยต้องย้อนกลับมาถามอีกว่า เราใช้อะไรตัดสินใจ ถ้าเราจำคลิปวันนั้นได้นะครับ ที่แม่ตัดสินใจ จะเลือกลูกหญิงหรือลูกชายไว้นะครับ ก็ต้องมาย้อนกลับไปถามว่าแม่เลือกเพราะอะไร แม่จะเลือกเพราะแม่ถูกใจ หรือแม่จะเลือกเพราะความถูกต้อง แน่นอนครับ แม่ไม่สามารถเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่การกระทำของแม่กับการบอกของแม่ คนที่แม่คิดว่าแม่คิดอาจจะทำถูก แต่มันไม่ถูกใจลูก แม่จะบอกกับลูกอย่างไร ไม่ให้ลูกโกรธแม่ เหมือนเราไปทำบุญครับ เราไปทำบุญที่วัด เกิดมีลูกเราไม่ชอบใจ ลูกเราบอกไม่ต้องทำบุญที่วัด เราจะอธิบายอย่างไรให้ลูกเราเข้าใจ เห็นไหมครับ ระหว่างความถูกใจกับความถูกต้อง เราเลือกที่จะไปอย่างไร เราเลือกที่จะเป็นอย่างไร และเราเลือกที่จะทำอย่างไร มันอยู่กับแนวคิดมันอยู่กับความจดจำมันอยู่กับสิ่งแต่ละอันพันละน้อยที่เราเลือกว่าเราจะไปอย่างไร ใช่ไหมครับ บอกพวกเราให้พวกเราลองตรึกให้พวกเราลองตอง บางคนที่เกลียดเรา ไม่ได้แปลว่าเราแย่ เราอาจจะไม่ถูกตาเขาเฉยๆใครบางคนดูถูกเราไม่ได้แปลว่าเราห่วย ใครบางคนไม่รักเราไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีพอ ใครบางคนทิ้งเราไปไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า อย่าเอาการกระทำของใครมาเป็นมาตรฐานตัดสินตัวเอง เขามีสิทธิ์คิด เราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่สนใจ เขามีสิทธิ์ที่จะทำ เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นเดียวกัน เราก็คือเราครับทำตัวเราให้มีความสุขทำตัวเราให้ถูกใจ ทำตัวเราให้ถูกต้องการอบรมการสั่งสอนการแสดงออกมาล้วนแล้วแต่บ่งบอกศักดิ์ศรีในตัวเราอยู่เสมอ ดังนั้นการสั่งสอนการอบรมตัวเรา ความดีก็จะเกิดกับตัวเราบุญกุศลก็จะเกิดกับตัวเรา ได้ยนได้ตามใครที่ชมใครที่ชอบเขาก็จะบอกกับเราออกไป ดังนั้นครับแสงสว่างนำทางส่องชีวิต ด้วยใจคิดมุ่งมั่นมิหวั่นไหว เส้นทางเดินไปไม่มืดมนอยู่ร่ำไป หากใช้ใจสู้ต่อไปพร้อมปัญญา ค่ำคืนนี้ขออนุญาตนะครับเจอพวกเราในเวลาอันสั้น เพราะด้วยสองข้างทาง แล้วอีกอย่างก็เจอกับ ยุงนะครับ ยอมรับว่าอุปสรรคเยอะพอสมควรวันนี้ยุง ก็อยากฝากไว้กับพวกเรานะครับอยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าป้าให้มีเหตุผลทนให้มีเป้าหมายและตายให้มีคนจดจำอย่าตายแบบคนที่ ไม่มีอะไรให้จดจำอย่าตายแบบคนที่ไม่มีอะไรให้คิดถึง อย่าตายแบบคนที่ไม่มีอะไรให้เราชอบใช้ บอกพวกเราไว้อย่างนี้ครับ เรามีอะไรให้เขาดี ศักดิ์ศรีของเราคืออะไร เป้าหมายของเราคืออะไรคุณค่าของเราคืออะไร ศักดิ์ศรีของเราอย่าเอาศักดิ์ศรีของเราไปเทียบกับศักดิ์ศรีคนอื่นอย่าเอาคุณค่าของเราไปเทียบกับคุณค่าของคนอื่นและ อย่าเอาเหตุผลของเราไปเทียบกับเหตุผลของคนอื่น จงเอาเป้าหมายของเราเทียบความดีของเราจงเอาเป้าหมายของเราเทียบคุณค่าของเรา จงเอาเป้าหมายของเราเทียบเหตุผลของเรา และจงเอาเป้าหมายของเราเลือกทางเดินของเรา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมองในสิ่งที่ถูกใจ ทำในสิ่งที่ถูกใจ และไตร่ตรองในสิ่งที่ถูกต้อง คิดเสมอว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องหรือมันถูกใจ บางครั้งมันถูกต้องกับเราแต่ไม่ถูกใจ คนอื่น บางครั้งมันถูกใจเราแต่ไม่ถูกต้องกับคนอื่น เราจะเลือกทำตามสิ่งใด ระหว่างถูกใจกับถูกต้อง เราจะทำตามสิ่งใด ถ้ามันถูกใจเราแต่ไม่ถูกต้องกับสังคม ถ้าเราทำตามความถูกต้องแล้วมันไม่ถูกใจเราล่ะ เราจะทำตามไหม ลองใช้สติ จงใช้ปัญญา การตัดสินใจไม่ใช่ว่าเป็นแค่เล็กน้อยไม่ใช่แค่ใช้ความรู้สึกตัดสินใจแต่การตัดสินใจใช้หลักธรรมที่พระพุทธศาสนาสอนไว้เสมอ สิ่งแรกที่เรามีคือสติสิ่งที่สองคือสัมปชัญญะ สติคือความรู้ตัว สัมปชัญญะคือความระลึกได้ สองสิ่งไปเสมอนะครับแล้วสิ่งที่พวกเราจะต้องเอามาในประกอบในการตัดสินใจคืออะไร คือขันติโสรจะ ความงามความเสงี่ยมมีหิริมีโอตตัปปะ มีความเกรงกลัวมีความละอาย นะครับมีความเกรงกลัวมีความละอาย ดังนั้น เราใช้หลักธรรม ที่เราเคยได้ร่ำเรียนมาเราใช้หลักธรรมที่เราเคยได้ยินมา เอามาประกอบการตัดสินใจแล้วเราถึงจะรู้ว่าข้อไหนเราใช้ความถูกต้องตัดสินใจ ข้อไหนเราใช้ความถูกใจตัดสินใจ บางครั้ง หิริกับโอตตัปปะความเกรงกลัวกับความละอาย มันอยู่คู่กัน บางครั้งมันอยู่แยกกัน ความเกรงกลัวมีหนึ่งอย่าง ความละอายมีอีกหนึ่งอย่าง แต่เมื่อถ้าสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันแล้วไม่ขัดกันมันก็กลายเป็นความชอบของเราได้ ดังนั้นครับ1 นาทีสุดท้าย ขออนุญาตบอกพวกเราอยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผลทนให้มีเป้าหมายและตายให้มีคนจดจำค่ำคืนนี้ขอทุกท่านทุกคนนะครับ มีอะไรจะสอบถามพระอาจารย์ไหมเนาะขออนุญาตปิดแมสเนาะไม่รู้จำหน้าจำตากันได้ไหม เพราะอยู่สถานที่ข้างนอกในที่สาธารณะนะครับไม่สามารถเปิดแมสได้เพื่อรักษา มาตรการ แล้วก็แจ้งพวกเราอีกอันหนึ่งขออภัยที่ช่วงนี้ยังไม่ได้ขึ้นไปศูนย์อบรมนะ ก็เลยโดนกักกันทั้งเซตนะครับก็เลยโดนกักกันทั้งเซตนะครับก็เพิ่งไปตรวจมาแล้วก็ไม่เจอกันนะครับไม่ผลตรวจออกมาไม่ติดโควิด นะครับแต่ว่าก็ ใช้มาตรการกักตัวนะครับกักตัว ดังนั้นบอกทุกท่านทุกคนนะครับช่วงนี้โรคระบาด มา รุนแรงกับพวกเรานะครับมารุนแรงยอมรับว่ารุนแรงโดยเฉพาะหลวงพ่อขออนุญาตบอกหลวงพ่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ท่านมรณภาพ ท่านแข็งแรงนะครับท่านป่วยเพียงแค่2 วัน ท่านป่วยเพียงแค่2 วันแล้วก็มรณภาพ อาการไม่มีอะไรบ่งบอกว่าท่านป่วยนะครับเพียงแต่ท่านบอกว่าขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกจะไม่สบาย นะครับพอตกกลางคืนหายใจไม่ออกนะครับก็โทรตามรถโรงพยาบาลมารับ โทรตามมาเสร็จรถโรงพยาบาลมา2 ท่านนะครับเจ้าหน้าที่มา2 ท่านหามท่านไม่ไหวพระสงฆ์อีก3 รูปก็ไปช่วยนะครับ พอไปช่วยก็กลายเป็นว่าท่านไปมรณภาพที่โรงพยาบาล พอไปมรณภาพผลตรวจออกมา ศพที่มรณภาพเป็นโควิด นะครับ3 รูปที่เหลือก็เลยต้องประคองแล้วก็กักตัวกันนะครับดังนั้นก็บอกทุกท่านทุกคนนะครับ เซฟตัวเองระวังตัวเองให้ได้อยู่กับมันให้ได้ครับมันคงอยู่กับเราอีกนานค่ำคืนนี้นะครับมีอะไรสอบถามไหมเนาะถ้าไม่มีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนครับ
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์อย่างสูงยิ่งเลยนะคะแม้ว่าสถานการณ์นะคะจะไม่เอื้ออำนวยนะคะท่านต้องทนกับยุงนะคะทนกับเสียงรถนะคะผ่านไปมานะคะเสียงดังท่านต้องใช้เสียงเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้เราได้ฟังธรรมะได้ข้อคิดดีๆโดยเฉพาะในค่ำคืนนี้ท่านเน้นมากเลยนะคะว่าให้อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมายตายให้มีคนจดจำค่ะเราก็จะนำไปใช้เนาะแล้วก็สร้างให้ได้ทั้ง5ข้อนะคะเพื่อให้การแสดงธรรมของท่านในวันนี้นะคะได้อานิสงส์ผลบุญนะคะทับทวีเพราะมีผู้จดจำและนำไปใช้เจ้าค่ะ ก็ขอเป็นตัวแทนนะคะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างสูงยิ่งและหวังว่าคงได้รับความเมตตาเช่นนี้ตลอดไปแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ขวางเส้นทางบุญที่เราจะเจอกันในช่องซูมไม่ได้เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์พระ กิจจาธรเลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองบุญมากโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกรา กรา กรา ค่ะขอความเป็นสิริมงคลขอความเมตตาให้พรสักนิดหนึ่งค่ะ อันนี้
สาธุขออานิสงส์ผลบุญที่เราท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติมาตั้งแต่ในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตส่งผลให้ทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสิ่งนั้นไซร้ไม่ผิดศีลไม่ผิดทำนองคองธรรมและไม่เหลือวิสัยที่จะได้มาขอจงสำเร็จแก่พวกเราโดยเร็ววันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และขออนุญาตแจ้งข่าวบุญข่าวดีนะคะ เรายังมีเวลาในการที่จะช่วยกันหาผู้ชายแมนๆนะคะ เพื่อที่จะมาบวชในพรรษานี้ณศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมาค่ะ ภายในวันที่ 10 นี้นะคะ และท่านใดนะคะ ที่จะร่วมบุญกันในการเป็นเจ้าภาพบวชนะคะ ก็สามารถออนไลน์ออนรวยกันได้เลยนะคะ เราจะทอดผ้าป่ากันอีกครั้งในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ค่ะ คือวันศุกร์นะคะ ก็เป็นผ้าป่าที่เป็นไปเพื่อการขยายงานพระศาสนานี่แหละนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญในการร่วมกิจกรรมซูม ในการร่วมหาชายแมนๆมาบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในการร่วมเป็นเจ้าภาพบวชอุปถัมภ์นะคะค้ำจุน ผู้ที่จะมาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านค่ะค่ำคืนนี้ต้องขออนุญาตกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัย ขอให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนะคะ ค่ะ นมัสการและสวัสดีทุกท่านค่ะ
รวยๆทุกคนนะ
สาธุ